สวัสดีครับทุกคนแล้วขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้ผมจะพาแฟนๆ Chicago Bulls กับแฟนๆ NBA เนี่ยเข้าไปเจาะลึกแล้วก็หาสมการว่าทั้ง 2 คนอย่างเช่น Daniel Theis แล้วก็ตัวที่เซ็นมาใหม่สดๆ ร้อนๆเลยอย่าง Nikola Vucevic เนี่ยจะสามารถช่วยวงในของทีมได้ยังไงนะ แล้วก็ทั้ง 2 คนนี้จะมี Impact มากแค่ไหนในการเล่นทั้งเกมบุก เกมรับแล้วจุดอ่อนของเขาเนี่ยคืออะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในวันนี้นั่นเอง ส่วนใครที่กำลังมองหาเสื้อบ Basketball อยู่นะครับ แน่นอนว่าเรามี Triple Double ครับ โอ้โห ผลิตเสื้อบาสต่างๆ ดีไซน์สวยๆ มากๆ ออกมามากมายนะครับ โดยเฉพาะเดือนนี้เนี่ยทางด้าน Triple Double ผู้ดีไซน์เสื้อผ้าสำหรับคนรักการเล่น Basketball จะทำแนว City Edition ของ NBA ครับ โดยจะมา redesign ในธีมคู่สีใหม่ๆ เผื่อน้องๆ เนี่ยจะมี plan ไปทำนะครับ เป็นไอเดีย แล้วถ้าใครอยากปรึกษาเรื่องดีไซน์ ก็สามารถปรึกษาทางด้านของ Triple Double ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้ง Link ติดต่อไว้ด้านล่างนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วยกด sub ให้ถึง 5,000 รวมถึงช่วยผมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะฮะ เพื่อที่มันจะได้แจ้งเตือนตลอดเวลาเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราอย่ามัวเสียเวลากันดีกว่าครับไปฟังกันเลยเนาะว่าเฮ้ยทั้ง 3 คนเนี้ยมันจะช่วยทีมได้ยังไง มาถึงคนแรกครับ นั่นก็คือทางด้าน Nikola Vucevic ที่ตอนนี้อายุเข้าไป 30 แล้วนะ แต่ถ้าทุกคนกำลังคิดว่า เฮ้ย มันอยู่ในช่วงขาลงเหรอ ไม่ใช่ครับ ถ้าลองไปดู stat ดีๆนะ คือในปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดของนิกเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามีการยิง 3 แต้มอยู่ที่ 40%ครับ ซึ่งมีค่าเฉลี่ยเนี่ยการยิง 3 แต้มอยู่ที่ 6.5 ครั้งต่อเกม มันดีกว่า 3 ซีซั่นที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะ เพราะว่า 3 ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยอย่างในปี 2018 ครับ ก็คือ 3.3 ครั้งต่อเกม ปีต่อมาก็คือ 5.2 แล้วก็จนตอนนี้ครับเป็น 6.5 นั่นเอง แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเราลองไปดูครับการยิง 3 แต้มที่ยากเนี่ยมันก็จะอยู่แถว 45 องศาใช่ไหมหรือว่าพื้นที่ข้างหน้า 3 แต้ม corner เนี่ยจะเป็นการยิง 3 แต้มที่ง่ายที่สุด เพราะว่ามันใกล้ที่สุดนั่นเอง แต่ว่าจากสถิติเนี่ยทางด้าน Nikola Vucevic ยิง 3 แต้มที่ไม่ใช่การยิง corner 3เนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆครับ จาก 36.6% drop ลงมานิดนึงเป็น 32 จนตอนนี้ครับขึ้นมาเป็น 40%แล้วทีเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมยกประเด็นนี้ขึ้นมาคืออะไรฮะ คือการที่ Nikola Vucevic เป็น modern center ครับ แล้วก็สามารถดึงตัวประกบเนี่ยออกไปได้ เพราะฉะนั้นมันจะเพิ่มพื้นที่เล่นให้กับคนที่ drive in เข้าไป อย่างเช่นแซคลาวีนตัวทำแต้มสุดเก่งของ Chicago Bulls นั่นเอง ประเด็นต่อมาครับที่ทางด้านนิก Vucevic เนี่ยจะช่วยให้ทาง Chicago Bulls มีอำนาจมากขึ้น หรือว่ามีพลังมากขึ้น นั่นก็คือการช่วยแซคลาวีนนั่นเองครับแซคลาวีนเนี่ยเรียกได้ว่าการที่เขาอยู่ทีมเล็กนะแล้วก็ไม่ค่อยมีใครช่วยเนี่ยมันเกิดการ blitz ขึ้นง่ายมากการ blitz คืออะไรฮะก็คือการอย่างเช่น double team การแบบว่าประกบติดแน่นแล้วก็แบบโอ้ยจะส่งให้ใครเนี่ยเมื่อผมโดนอย่างนี้ เพราะฉะนั้นครับทาง Nikola Vucevic เป็นตัวช่วยอย่างดี ไม่ว่าจะยิง 3 ยิง 2 แต้ม หรือเข้าไปรับบอลใต้แป้นเวลาที่ทางด้านแซคลาวินเนี่ยโดนบีบหนักๆเนี่ยแหละครับคือพื้นที่ที่ทางด้านแซคลาวินจะไว้วางใจได้มากที่สุด แล้วก็คลายบอลออกไปให้เขาง่ายที่สุดนั่นเอง มันจะช่วยให้ทางด้านทีม Bulls เนี่ยมีการถ่ายบอลที่ดีขึ้น แล้วก็มีช่วยผู้เล่นที่ทำแต้มแซคลาวินเนี่ยได้มากขึ้นนั่นเอง แล้วก็เรื่องนี้นะครับมันจะส่งผลไปถึงทางด้าน Vucevic นั่นเอง เพราะว่าทางด้าน Vucevic เนี่ยก็เป็น passer ที่เรียกได้ว่าโอเค อาจจะไม่ได้ดีมากนะ แต่ว่าเป็น center ที่ส่งบอลต่อบอลได้ดี เพราะฉะนั้นถ้าแซคลาวีนเนี่ยจนมุมส่งไปให้ทางด้าน Vucevic ปุ๊บเขาก็มี vision มากพอครับที่จะกระจายบอลต่อไปให้เพื่อน แล้วก็เล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับแต่อย่างหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นจุดอ่อนของ Vucevic ก็คือเขาไม่สามารถที่จะเข้าไปยิง free throw ได้บ่อยเหมือนกับ center คนอื่นๆนั่นเอง แม้ว่าเขาเนี่ยจะเล่นอยู่วงในเนาะแล้วก็มีโอกาสได้ฟาวล์มากที่สุด แต่ก็อย่างว่านั่นแหละครับ มันเป็นเรื่องขององค์ประกอบทีมแล้วก็อะไรต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นต้องรอดูครับว่าหลังจากที่เขาย้ายมายัง Chicago Bulls แล้วเนี่ยมันจะช่วยเรื่องนี้ได้หรือเปล่า และเขาจะได้การยิง free throw มากขึ้นหรือเปล่าแล้วก็จุดอ่อนอีกเรื่องหนึ่งครับ คือทางด้าน Nikola Vucevic ไม่ได้เป็นผู้เล่นเกมรับที่ดีมากมาย แต่ว่าด้วยแผนของโค้ชอย่างออร์แลนโดเนี่ยสามารถทำให้เขานะครับเล่นเกมรับได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แต่ว่าก็ต้องรอดูครับว่าแผนของโค้ชบูบิลลี่โนโนแวนเนี่ยมันจะช่วยให้เขาเนี่ยสามารถเล่นดีได้เหมือนเดิมหรือเปล่าในเกมรับนะ เพราะว่ามันใช้ไม่เหมือนกันนั่นเองนะแบบว่าง่ายๆเลยถ้าใช้เป็น drop down นะก็คือแบบให้ Vucevic เป็นคนซ้อนอย่างเงี้ยก็อาจจะทำได้ไม่ดีมาก หรือว่าทางด้านบิลลี่โนโนแวนอาจจะต้องเซตแผนใหม่ต่างๆขึ้นมา เพื่อช่วยให้ทางด้าน Nikola Vucevic เนี่ยมีเกมรับที่ดีมากขึ้นครับ ก็คือถ้ามึงดีด้วยตัวเองไม่ได้อะก็เดี๋ยวกูใช้แผนช่วย มันอารมณ์ประมาณนั้นครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าติดตามนะ ว่าทางเขาเนี่ยจะสามารถพัฒนาตัวเองในเกมรับได้หรือเปล่า แล้วทางด้านโดโนแวนเนี่ยจะช่วยแกในการปรับทีมเพื่อปรับให้แกเนี่ยเล่นเกมรับได้ง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นในการแก้เรื่องจุดนี้นะครับ ในการที่ Vucevic defense ไม่ได้ดีมากเนี่ย เพราะฉะนั้น Daniel Theis ที่จะเป็น backup ก็จะเด่นในเรื่อง defense นั่นเอง โอเคแหละ หลายๆ คนบอกว่า Theis ก็ไม่ได้ตัวใหญ่นี่ครับ แล้วก็ rim protection หรือว่าการป้องกันแบบพื้นที่ใต้แป้นที่ลึกๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ทว่าเขาเนี่ยมีการ defense ที่ดีพอสมควรนั่นเอง แล้วก็เป็นน่าจะ defense ก็ดีกว่า Vucevic นะ เพราะฉะนั้นภาพ backup เรื่องนี้ทางด้าน Vucevic แล้วก็ Theis เนี่ยก็จะเล่นคู่กันได้อย่างแบบพอเหมาะพอเจาะนะ แบบถ้า Vucevic เหนื่อยหรือว่าก็ต้องการเกมรับ Theis ก็สามารถออกมาเล่นได้ รวมถึงปีนี้หรือว่าปีที่แล้วเนี่ยแกก็สามารถยิงลูก 3 แต้มเพิ่มเพื่อเป็นจุดเด่นของแกได้อีกด้วย เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ทางด้าน Chicago Bulls เพิ่มมาในเกมรับนะ แล้วก็ในเกมวงใน center นั่นเอง เพราะว่าดูเหมือนแล้วเนี่ยไม่ค่อยจะมีใครเข้ามาช่วยแตดยังสักเท่าไหร่ เนี่ยแหละครับ คือจุดเด่นของทั้งสองคนนะ ทั้ง Daniel Theis แล้วก็ทางด้านของ Nikola Vucevic ก็ต้องรอดูครับว่าโดโนแวนมิเชลเนี่ยจะมีแผนยังไง เพื่อที่จะดึงศักยภาพของ 2 คนนี้เข้ามา และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่ผมเอามานำเสนอในวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงช่วยผมกดกระดิ่ง เพื่อที่มันจะได้แจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปด้วยละกันครับสำหรับวันนี้แอดขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ